เล่นกันดีๆนะลูก อาจัมโบ จัมโบเล่นกับพี่ฮันดีๆลูก เล่นกับพี่ฮันดีๆนะโอ้ยไปเล่นกับพี่ฮันนั่นไป มงมงมงอ่ะลูก น่ารักลูกเล่นเลยลูกเล่นเลย เล่นเลยครับ เล่นเลยครับ พี่ฮันเล่นเลยลูก สนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกไหมครับ สนุกจังเลย สนุกจังเลย สนุกจังเลยครับ